วิวัฒนาการหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ของไทยไปได้ไกลแค่ไหน ฟังจากทีมผู้สร้างหุ่นยนต์เจ้าของรางวัลทั้งในและต่างประเทศ มีหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ไทยให้ทุกคนได้อัปเดตกัน เพราะสิ่งที่ต้องการเน้นย้ำและถ่ายทอดคือความสามารถของคนไทย ในการผลิตหุ่นยนต์นั้นไม่จำเป็นเป็นสองรองชาติใด โดยเฉพาะในยุคที่เกิดวิกฤตโรคระบาด ซึ่งเป็นตัวแปรมาเร่งให้ทุกฝ่ายต้องหันมาร่วมมือกัน ช่วยคิดค้นนวัตกรรมที่มีคุณสมบัติหลักในการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องทำงานอย่างเต็มกำลังในช่วงนี้ โดยมีจุดประสงค์หลักในการป้องกันลดความเสี่ยงให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตลอดช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หนึ่งในนั้นหุ่นยนต์ที่เกิดจากความร่วมมือของภาคสถาบันการศึกษาและบริษัทเอกชนซึ่งได้นำไปใช้ในโรงพยาบาลสนามช่วยแบ่งเบาภาระแพทย์พยาบาลในช่วงเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกที่ผ่านมานั่นคือหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ของไทยหรือหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติสำหรับการบริการทางการแพทย์ที่คิดค้นโดยบริษัท ที เค เค Corporation จำกัดผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาและจัดจำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติในโรงงานวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติสถาบันจัดการปัญญาภิวัฒน์ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราได้เสนอบทความเกี่ยวกับความเป็นมาของหุ่นยนต์ตัวนี้เมื่อครั้งที่ไปคว้ารางวัลระดับโลกนั่นคือรางวัลความเป็นเลิศด้านนวัตกรรม Innovation Best Award ประจำปี สองพันยี่สิบ จากงานมหกรรมนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์แห่งสหราชอาณาจักรมาครองได้สำเร็จ วันนี้แนวคิดในการพัฒนาหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติสำหรับการให้บริการทางการแพทย์ตัวนี้ได้รับการยอมรับว่าสามารถนำไปช่วยเหลือภาคการแพทย์และสาธารณสุขไทยได้อย่างตรงจุดมีประสิทธิภาพการันตีด้วยรางวัลระดับชาติมาครองอีกหนึ่งรางวัลนั่นคือ Prime Minister Award Innovation for Crisis ประเภทหน่วยงานภาคเอกชน รางวัลนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงาน Prime Minister Award National Startup สองพันยี่สิบเอ็ด และ Innovation for Crisis ที่ภายในงานมีศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวมาเป็นประธานในพิธีและผู้มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ หลังได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าระดับชาติมาครองทีมผู้คิดค้นและสร้างหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติสำหรับบริการทางการแพทย์จึงได้สื่อสารให้ทราบถึงแนวคิดการสร้างหุ่นยนต์ตัวนี้เพิ่มเติมพร้อมกับ Key Success Factor นั่นคือการร่วมมือของทุกภาคส่วนซึ่งจะช่วยยกระดับมาตรฐานหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ของไทยให้เทียบเท่าสากลได้ และยังพัฒนาแนวคิด Cell Concept ส่งหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ของไทยไปให้ได้ไกลกว่าเดิม เริ่มต้นจากการฟังแนวคิดที่น่าสนใจของผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการให้แนวทางและสร้างหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติสำหรับบริการทางการแพทย์ที่ได้รับรางวัลนี้นั่นคือรองศาสตราจารย์นายแพทย์กัมมารกุมารปาวาอดีตคณบดีคณะแพทย์นานาชาติศาสตร์จุฬาภรณ์และรองอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มาอัปเดตถึงแนวคิดล่าสุดที่ทำให้หุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ของไทยเวอร์ชันนี้สามารถคว้ารางวัลระดับชาติมาได้ หุ่นยนต์ตัวแรกที่ทาง ที เค เค ได้รับรางวัลจากนานาชาติเกิดขึ้นจากการรวบรวมแนวคิดในการสร้างหุ่นยนต์ในประเทศเพื่อใช้เอง โดยใช้วัสดุอุปกรณ์และทรัพยากรที่มีอยู่จากนั้นก็ลงมือออกแบบเป็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Heavy Duty แบกรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม และสามารถช่วยแบ่งเบาภาระบุคลากรทางการแพทย์ในการทำงานที่ต้องขนส่งของหนักได้ ในการนี้เพื่อพัฒนาหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ให้ตอบโจทย์การใช้งานของบุคลากรทางการแพทย์ ทางทีมงานจึงได้กลับไปวิเคราะห์งานของโรงพยาบาล และไปดูรายละเอียดงานของคนที่ทำงานจริงหรือโฟลว์งานของพวกเขาว่าแท้จริงแล้วคืออะไร ซึ่งก็พบว่ามีงานที่ไม่ใช่งานของหมอพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่แต่พวกเขาต้องมาทำเสียเวลาการทำงานหลักที่สำคัญอย่างน่าเสียดาย โดยงานเหล่านี้สามารถจัดสรรโดยหุ่นยนต์ที่ทำแทนได้ หลายงานเป็นงานที่ต้องทำเหมือนเดิมทุกวัน อาจจะทำให้คนเกิดความล้า แต่ถ้าเกิดเป็นหุ่นยนต์ หุ่นยนต์มีข้อดีคือไม่เหนื่อยล้า แถมให้บริการได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยเหตุนี้เราจึงได้นำเสนอแนวคิด Cell Concept ที่จะนำมาพัฒนาหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติสำหรับการให้บริการทางการแพทย์เวอร์ชันใหม่ล่าสุด เพื่อมุ่งเน้นช่วยงานบุคลากรทางการแพทย์ให้ครอบคลุมมากขึ้น Cell Concept เป็นการ integrate หรือการเชื่อมโยงการทำงานของหุ่นยนต์เข้ากับระบบปฏิบัติงานปกติ ซึ่งได้ปรับเอาหลักของ Lean Management มาใช้วิเคราะห์งานที่ไม่จำเป็นออก และถ่ายโอนให้หุ่นยนต์ทำแทน เช่นโรงพยาบาลต้องไปเช็คสต็อกของยาอุปกรณ์ เครื่องมือการแพทย์ ซึ่งด้วยความเหนื่อยล้าอาจทำให้เกิดความผิดพลาดได้ งานเหล่านี้จึงให้หุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติทำ และกำหนดให้บุคลากรทางการแพทย์ไปทำงานที่ต้องอาศัยทักษะวิชาชีพแพทย์พยาบาลมากขึ้น ถ้าทำได้ย่อมจะช่วยให้มีผลลัพธ์ในการทำงานสูง ส่วนในการออกแบบหุ่นยนต์ เราเสนอแนวคิดที่ออกแบบที่ล้ำสมัย ด้วยการใส่ เอ ไอ ที่เปรียบเสมือนมันสมองเข้าไปในหุ่นยนต์ด้วย สอง คือทำให้หุ่นยนต์มีน้ำหนักเบา สามารถขนของได้ประมาณ สี่สิบ กิโลกรัม ต่างจากรุ่นแรกที่มีขนาดใหญ่เพื่อขนของได้หนักกว่า โดย เอ ไอ ที่เพิ่มเข้าไปทำให้ผู้ใช้สามารถพูดคุยกับหุ่นยนต์ได้ เช็คผลลัพธ์ของการทำงานของหุ่นยนต์ได้ว่าทำถูกต้องตามคำสั่งหรือไม่ ในโอกาสนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์กัมมารได้พูดถึงแนวคิดการออกแบบหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ไทยให้ได้มาตรฐานตอบโจทย์การทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ว่าต้องมีหลักการต่อไปนี้ Seamless ใช้งานได้อย่างไร้รอยต่อ ที่ผ่านมามีหุ่นยนต์ที่สร้างขึ้นมาแล้ว อาจยังไม่ได้ทำงานใช้งาน เหตุผลหลักส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะหุ่นยนต์นั้นไม่ได้รับการเชื่อมต่อให้เข้ากับระบบ หรือเครื่องมืออุปกรณ์ตลอดจนโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ต่างๆ เรียกได้ว่าหุ่นยนต์เหล่านั้นยังเป็นตัวเดียวอันเดียว ซึ่งถ้าก้าวผ่านข้อจำกัดนี้ไปได้ ก็จะมีส่วนช่วยลดขั้นตอนและเป็นการใช้หุ่นยนต์นั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาคือ Touchless ลดการสัมผัสลงได้ ทุกวันนี้เมื่อต้องมาโรงพยาบาล ผู้มาใช้บริการยังต้องเสี่ยงกับขั้นตอนการเข้ารับบริการทางการแพทย์ต้องสัมผัสอยู่ ซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ โดยหุ่นยนต์ให้บริการทางการแพทย์มีประสิทธิภาพ ควรต้องออกแบบมาให้เป็นเทคโนโลยีแบบ Touchless หรือไร้การสัมผัส โดยการสั่งการด้วยเสียงหรือเซ็นเซอร์ด้วยมือ Timeless ลดเวลาการนั่งรอคิวเข้ารับบริการ ปัจจุบันผู้เข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐ หลายคนยังต้องรอคิวตั้งแต่เช้ามืด เพื่อได้เข้ารับการตรวจในวันนั้น ซึ่งถ้าอ้างอิงตามงานวิจัยทางเศรษฐศาสตร์เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้ว ระบุว่าคนไปโรงพยาบาลหนึ่งคนใช้จ่ายเงิน หนึ่งพัน บาท โดยไม่รวมค่ายา แต่นี่ก็คือค่ารถค่าอาหารการกิน ไม่รวมค่าเสียโอกาสจากการไม่ได้ไปทำงาน ตรงนี้จึงเกิดคำถามว่าเราจะให้ผู้ป่วยรอคิวน้อยลงได้ไหม ซึ่งถ้าทำได้ยังเป็นการช่วยลดความแออัดและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโรงพยาบาล แถมผู้ป่วยและญาติก็สามารถเดินทางกลับไปทำมาหากินได้อย่างรวดเร็ว โดยตรงนี้สามารถนำหุ่นยนต์มาช่วยแก้ปัญหานี้ได้ ด้วยการใช้หุ่นยนต์แบบมีระบบ เอ ไอ ในการบริหารจัดการต้อนรับ รับคิว และนำผู้ป่วยไปยังห้องตรวจ ต่อมาคือ Flawless ความผิดพลาดต่ำ แน่นอนว่าหลายงานอาจจะต้องอาศัยความเชี่ยวชาญ ด้านความชำนาญของมนุษย์ ทว่ายังมีอีกหลายงานที่ถ้ามนุษย์ทำอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดหุ่นยนต์มีควบคู่เทคโนโลยีล้ำสมัย กลับจะช่วยงานเหล่านี้ให้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ต่อไปคือ Paperless ลดการใช้กระดาษรักโลก การปรับเอาหุ่นยนต์เข้ามาช่วยในการทำงานโรงพยาบาล จะต้องมีส่วนช่วยลดการใช้เอกสารกระดาษ โดยเปลี่ยนไปใช้เอกสารซึ่งได้รับการเก็บไว้ในรูปแบบของไฟล์เอกสารอิเล็กทรอนิกส์แทน ด้านดร.ธัญวัฒน์สมใจทวีพร ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ได้ให้มุมมองเพิ่มเติมในโอกาสนี้ ในช่วงการเกิดการระบาดโควิด สิบเก้า ที่ทำให้วงการการสร้างหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ของไทย ให้ได้ไปพัฒนาแบบก้าวกระโดด โดยระบุว่าในช่วงมีวิกฤตโควิด มุมมองด้านบวกก็ต้องพูดว่ามันเจ๋งมากที่พอเกิดวิกฤตปุ๊บ สถาบันและหน่วยงานต่างๆก็สามารถปรับเอาเทคโนโลยีมาสร้างหุ่นยนต์ รวมถึงนวัตกรรมต่างๆเพื่อรับมือกับวิกฤตการระบาดครั้งใหญ่ให้ได้อย่างทันท่วงที นี่แสดงให้เห็นถึงการเรียนรู้และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของนักคิดที่อยู่ในทุกภาคส่วนของไทย ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราได้เรียนรู้และปรับเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้รับมือวิกฤตที่ส่งผลกระทบต่อวงการแพทย์สาธารณสุขไทย โดยนวัตกรรมที่คิดค้นขึ้นมานั้นได้มีโอกาสไปปรับใช้ทันที ผู้คิดค้นก็สามารถติดตามผลได้ และผู้ใช้ก็มี feedback กลับมาว่าอย่างไร ตรงนี้ก่อให้เกิดการเรียนรู้ เช่นวิธีการใช้ซับซ้อนไปหรือไม่ถ้าซับซ้อนจะทำอย่างไรให้ง่ายขึ้น นอกจากนั้น ดร.ธัญวัฒน์ยังได้กล่าวถึงแนวคิดการพัฒนาหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติสำหรับบริการทางการแพทย์ที่ได้ร่วมมือคิดค้นและสร้างขึ้นกับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และบริษัท ที เค เค Corporation จำกัดเพิ่มเติมว่า รางวัล Prime Minister Award ที่จัดขึ้นทุกปี โดยในปีนี้กำหนดธีมว่าเป็น Innovation for Crisis เป็นนวัตกรรมสู้วิกฤต ซึ่งแนวคิดในการสร้างหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัตินั้นสอดคล้องและตรงกันกับธีมของงาน คือนวัตกรรมที่สร้างนำไปสู่การสู้กับโควิดแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยจริง รวมถึงหลักเกณฑ์ที่ต้องพิจารณาด้วยว่าเมื่อวิกฤตคลี่คลายแล้วนวัตกรรมแนวคิดที่สร้างขึ้นมานั้นจะนำไปต่อยอดได้หรือไม่ซึ่งชัดเจนว่าหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัตินำไปใช้บริการทางการแพทย์นี้นำไปต่อยอดได้ในสภาวะปกติ โดยการนำเสนอต่อคณะกรรมการพิจารณารางวัล Prime Minister Award Innovation for Crisis ในปีนี้ก็ได้นำเสนอแนวคิดของ Cell Concept ที่จะนำไปปรับใช้ในการวางระบบเทคโนโลยีในโรงพยาบาลสมัยใหม่หรือ Digital Hospital ในโรงพยาบาลซึ่งหุ่นยนต์ก็เป็นจิ๊กซอว์สำคัญจะช่วยยกระดับการพัฒนาให้เกิดขึ้นในประเทศไทยได้อย่างแท้จริง อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัตินี้ให้บริการทางการแพทย์ได้รับรางวัลนั่นคือหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกนำไปใช้จริงแล้วในโรงพยาบาลสนามอย่างโรงพยาบาลสนามบุษราคัมและก็มีแผนจะนำไปใช้ในอีกหลายโรงพยาบาลซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าแนวคิดในการสร้างหุ่นยนต์นี้นำไปใช้งานได้จริงแบ่งเบาภาระได้จริง นอกจากนี้การสร้างหุ่นยนต์ให้บริการทางการแพทย์ยังเป็นกระบวนการเรียนรู้พัฒนาอย่างต่อเนื่องจากหุ่นยนต์ตัวแรกที่เป็นการสร้างในระดับอุตสาหกรรมและเน้นความแข็งแรงซึ่งมีขนาดใหญ่น้ำหนักมากจากนั้นก็นำมาพัฒนาให้บริการทางการแพทย์ ความร่วมมือก็คือ Key Success ที่มีคุณค่ามากกว่ารางวัลใดๆ เขายังบอกอีกว่าหนึ่งในห้าเกณฑ์ตัดสินรางวัลนี้ก็คือหุ่นยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติได้คะแนนสูงสุดคือความร่วมมือและการประสานงานระหว่างเครือข่ายในแต่ละภาคส่วนภาครัฐเอกชนภาคสถาบันการศึกษาโดยรางวัลนี้นับเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่สถาบันนวัตกรรมแห่งชาติต้องการให้กำลังใจผู้คิดค้นนวัตกรรมเพื่อให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้ ที่ผ่านมาหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์ส่วนใหญ่จะนำเข้ามาจากต่างประเทศแต่ทันทีที่คนไทยสามารถประดิษฐ์คิดค้นได้เองต้นทุนตรงนี้ก็ถูกลงมหาศาลโดยกระบวนการการสร้างออกแบบและการผลิตของเราก็ได้มาตรฐานรวมถึงฟังก์ชันในการทำงานสามารถแข่งขันในระดับโลกได้ ในช่วงท้ายคุณกัลยาณีคงสมจิตประธานกรรมการบริษัท ที เค เค Corporation จำกัดอีกคนหนึ่งก็ยังบอกว่าในวันนี้สิ่งที่เราต้องต่อยอดมันไม่ใช่แค่การทำ ซี เอส อาร์ ของบริษัทหรือองค์กรหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งแต่มันเป็นเรื่องของการเอาหุ่นยนต์มาพัฒนาต่อยอดศักยภาพให้มันเกิด cross industry ระหว่างโรงงานอุตสาหกรรมและโรงพยาบาลซึ่งมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยการ collaborative networking สร้างเครือข่ายความร่วมมือสอดประสานกันเองได้ ในการพัฒนาประเทศปัจจุบันต้องยอมรับว่า synergy ระหว่างกันคือจุดแข็งของแต่ละภาคส่วนสำคัญอย่างที่ ที เค เค ร่วมกับสถาบันปัญญาภิวัฒน์ซึ่งมีบุคลากรทั้งคณาจารย์และนักศึกษาที่มีความรู้เฉพาะทางด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์ส่วนที่ ที เค เค เองก็มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมีประสบการณ์ในด้านสินค้าต่างๆมีเทคโนโลยีธรรมศาสตร์เองก็มีโน้ตฮาวในเรื่องการแพทย์พอมีสามสิ่งนี้ทุกฝ่ายก็เลยไม่ได้ใช้เงินแต่ใช้ใจเป็นขุมกำลังความรู้ที่ทั้งหมดใส่ลงไปหุ่นยนต์ให้บริการทางการแพทย์ตัวต้นแบบจึงถูกสร้างขึ้นมาได้สำเร็จ จากตัวต้นแบบที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาอย่างต่อเนื่อง จนวันนี้เราจะทำโรงพยาบาลอัจฉริยะหรือ Digital Hospital ที่เกิดขึ้นจริงที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์พัทยา ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี โรงพยาบาลแห่งนี้ถือเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ของประเทศไทยเรา มีความล้ำสมัยมากทุกอย่างเป็นดิจิทัลหมด และเชื่อมั่นว่าโรงพยาบาลแห่งนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแค่รับเป็นเจ้าภาพแล้วก็ทำอยู่ฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นคำว่า collaborative networking ณ วันนี้จึงมีความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ